You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ก็ เมื่อวัน พุธกับวันศุกร์เป็น2วันนะครับพอดีผู้บริหารเขาว่างเป็นช่วงๆนะครับก็มีการจัด ให้ทาง CFO ของ DTAC เนี่ยมาเจอกับทางผู้จัดการกองทุนนะครับก็มีผู้จัดการกองทุนเข้าฟังใน4 meeting เนี่ยประมาณ23ท่านนะครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับกลางๆนะครับ คำถามส่วนใหญ่ที่คุยกันนะครับก็คือเรื่องของ สถานการณ์ของเวฟ3นะครับว่ากระทบกับรายได้ยังไงบ้างในช่วงเดือนพฤษภาเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับก็คือไตรมาส2นั่นแหละ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ การที่ Advance กับ True เนี่ยมีการปรับเป้า เรื่องของลูกค้า 5G ของตัวเองขึ้นจากเดิมคิดว่าสิ้นปีจะอยู่ที่1ล้านรายต่อผู้ประกอบการก็ขึ้นไปเป็น2ถึง 2.5 ถึง3ล้านรายนะครับอันนี้ DTAC ตั้งรับยังไงนะครับ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการแข่งขันใน 4G นะครับซึ่งยังเป็น mainstream ใหญ่ของฐานลูกค้าอยู่นะครับว่า มันมีความก้าวหน้ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะครับวันนี้ก็คือรายได้อาจจะไม่ลดแต่ก็ไม่โตนะครับอันนั้นเนี่ยกำไรจะโตได้ก็ต้องไปลดต้นทุนเอานะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็สุดท้ายก็คือ นักลงทุนก็กังวลกันเรื่องของการประมูลคลื่น 3,500 นะครับว่ามันอาจจะ delay ไปมากน้อยยังไงนะครับ ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับมันใน paper ก็มีเขียนไปเยอะยังไงลองไปติดตามอ่านดูนะครับผมว่าอันนี้มันก็เป็นซีรีส์ตั้งแต่ตอนที่เรามีการ upgrade sector นะครับ ถ้าท่านผู้ฟังจำได้เนี่ยกสิกรไทยเรา downgrade sector ไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับจากบวกกลายเป็นลบเลยนะครับเราคิดว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารในช่วงแรกของปีเนี่ยไม่ดี นะครับ หลังไตรมาสหนึ่งออกเนี่ยเรามีการ upgrade sector นะครับ จากลบนะครับเป็นกลาง นะครับก็ยังไม่ดีมากนะครับแต่ผมคิดว่า ไตรมาสหนึ่งที่ออกมาดีกว่าคาด นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะปรับกำไรทั้งปีขึ้น นะครับขอรอดูสถานการณ์ของเวฟ3ก่อนนะครับแล้วก็ valuation ก็ถูก นะครับถือว่าไม่แพงนะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วก็เมื่อเทียบกับ ตัว sector อื่นๆนะครับ เราก็มองว่า ถ้ามี upside ในแง่ของกำไรนะครับ ขณะที่ราคาหุ้นกองอยู่ข้างล่างนะครับโอกาสที่หุ้นจะลงต่อไปเยอะๆถ้าตลาดไม่พังพินาศไปเนี่ย ก็น่าจะต่ำนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่เราคิดว่าเฮ้ยมองไปยาวๆเนี่ยมองข้ามปีหน้าปีนี้ไปเป็นปีหน้าเนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นรายได้ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจที่จะเริ่มฟื้นตัวจากการเปิดเมือง นักท่องเที่ยวที่จะกลับมานะครับไม่มากก็น้อยเนี่ย มันจะเป็นตัวและบนที่โครงสร้างต้นทุนที่ทุกคนเนี่ยรีดไขมันกันอย่างหนักหน่วงในช่วง ปีขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะทำให้ อัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งบนราคาหุ้นที่ยังกองอยู่ข้างล่างผมว่านั่นคือ ธีมหลักนะครับสิ่งที่ได้จากผู้บริหารของ DTAC รอบนี้นะครับที่เรามองว่าเป็นข้อมูลใหม่นะครับ ก็คือ เดือนเมษา จนถึงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยก็คือเราเข้าเวฟ3เนอะ ตั้งแต่หลังสงกรานต์นะครับ1เดือนแล้วกันนะครับในช่วงของเวฟ3เนี่ย การเพิ่มลูกค้ายังทำได้ค่อนข้างดี นะครับการเพิ่มลูกค้าเนี่ยต้องเรียน detail นิดหนึ่งมันมาจาก2ส่วนคือ1ลูกค้าที่เป็น เติมเงินย้ายขึ้นไปเป็นรายเดือนรายเดือนก็จะเพิ่มขึ้น2ลูกค้าเติมเงินของ DTAC เนี่ย DTAC เขามีการขยายบริการไปในต่างจังหวัดมากขึ้น นะครับด้วยคลื่นต่ำที่เขามานะครับ ที่เขาได้เพิ่มมาเพิ่มนะครับก็ทำให้ ความสามารถในการให้บริการดีขึ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครอยู่ต่างจังหวัดแบบชายขอบเนี่ยอาจจะเห็น DTAC มีการออกแคมเปญมีการไปตามหน้าตู้มีการไปลุยเรื่อง distribution มากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จากที่ที่เขาไม่เคยมี ฐานลูกค้ามาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม ฐานลูกค้านะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวรายได้ต่อวัน นะพวกนี้เขาดูรายได้เป็นรายวันนะครับก็ยังดีกว่าค่าเฉลี่ยของไตรมาสหนึ่ง นะครับ สองภาพนี้บอกอะไรเราบอกว่า บริการมือถือเนี่ย ยังไม่ได้รับผลกระทบ นะครับ จากเรื่องของ ตัวโควิดระลอก3นะครับที่เกิดขึ้นอันนี้เรามองในแง่ของรายได้ ขณะที่ในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ย เรื่องของการลดแลกแจกแถมเครื่องเรื่องของการทำ marketing เรื่องของการจัดอีเวนต์เนี่ยพวกนี้มันทำไม่ได้เลย อันนี้รวมถึงค่าเช่าที่ได้ส่วนลดมาจากพวกเจ้าของศูนย์อีกนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้บริหารค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ทั้งปีเนี่ยเขาเชื่อว่ารายได้น่าจะ flat นะครับก็คือไม่โตแหละนะครับขณะที่ด้วยต้นทุนที่ลดลงเนี่ยจะทำให้ EBITDA โตได้ประมาณ 3% นะครับนั่นคือภาพที่ ผู้บริหารบอกนะครับ แล้วก็ เรื่องของ valuation นะครับ DTAC เนี่ย เทรดอยู่ที่ 5.1 เท่า EV per EBITDA ปีนี้นะครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยอยู่ประมาณสัก 6 เท่า นะครับแล้วก็เทียบกับคู่แข่งเนี่ยอย่าง Advance กับ True เนี่ยอยู่ประมาณสัก 8 เท่านะครับก็ยังถือว่ายังเป็นตัวที่ค่อนข้างถูกกองอยู่ข้างล่างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราถ้าดู 3 ตัว Advance DTAC แล้วก็ True เนี่ยกสิกรไทยเราชอบ Advance มากที่สุดในตอนนี้ นะครับ เหตุผลก็คือว่า DTAC เนี่ยรายได้ ไม่ลดก็จริงแต่ก็ไม่โต แต่ที่ Advance เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่รายได้จะโตโตจากอะไรโตจากการย้ายลูกค้า 4G เป็น 5G โตจากเน็ตบ้าน ที่ได้ลูกค้ามาเพิ่ม ไปทั้งลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีเน็ตบ้านมาก่อน ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้า Advance เองและใช้ของคนอื่นแล้วเปลี่ยนมาใช้ของ Advance และลูกค้าใหม่ๆเลยเนี่ยเราเห็น Market Share ของเน็ตบ้านของ Advance เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง นะดังนั้นเนี่ยในแง่ของรายได้เติบโตค่อนข้างดีนะครับในแง่ของการค่าใช้จ่ายก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้เรื่องรวมถึงเรื่องของการลงทุนใน 5G เนี่ย เราเชื่อว่าน่าจะพีคปีนี้ นะครับดังนั้นปีหน้าสิ่งที่เราจะเห็นก็คือกำไรก็จะเริ่มโต กระแสเงินสดจะเริ่มโตนะครับแล้วก็ผนวกกับเรื่องของการที่ Gulf เข้ามาซื้อหุ้น InTouch เพิ่มเนี่ย แล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ของ InTouch เนี่ยเราน่าจะมีโอกาสเห็น การปรับการจ่ายเงินปันผลนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก Advance อันนี้สิ่งที่เราคิดนะครับซึ่งทำให้ 3 เรื่องนี้ DTAC ไม่ได้แย่ แต่เราเชื่อว่า Advance โดดเด่นกว่า DTAC ดีกว่า Advance มีเรื่องเดียวเลยก็คือถูกกว่าในแง่ของ valuation ครับประมาณนี้ครับ
โอเคครับพี่วิสุทธ์ครับผมไหนพูดถึงเรื่อง Advance แล้วแต่นิดนึงครับตอนนี้InTouch กับตัว Gulf นี่คือดีลเขา step ถัดไปเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ
เข้าใจว่าเดือนมิถุนา ช่วง ปลายปลายเดือนน่าจะมีเรื่องของ ประชุมผู้ถือหุ้นของ Gulf
อ่า
นะครับตอนนี้คือเดี๋ยวผมกำลังตามว่าไอ้ waiver ที่จะขอไม่ทำ tender ไทยคมเนี่ย ไม่แน่ใจกลต.ตอบมาหรือยังนะครับเดี๋ยวให้น้องให้ทางคุณพิกลองช่วยเช็คให้นะครับ
ครับ
สองก็คือเรื่องของ การทำการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับวิสามัญของ Gulf นะว่าจะผ่านไหมซึ่งผ่านอยู่แล้วนะครับ
อืม
อันที่3ก็คือพอประชุมผู้ถือหุ้นผ่านก็จะคงจะเริ่มต้องตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นของ InTouch ซึ่งก็น่าจะอยู่ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ดิวก็น่าจะเสร็จประมาณปลายกรกฎาคมถึงต้นสิงหานะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ยังเป็นไทม์ไลน์เดิมนะครับ
ครับ พี่พิสุทธิ์ครับผมถามไทยคมนิดนึงคือถ้าทำกับไม่ทำราคาหุ้นไทยคมจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้มันถูกเก็งกำไรกันมาแบบโอ้โหถาโถมมากเลย
ทำอะไรครับ
ที่พี่พิสุทธิ์บอกว่าเมื่อกี้ที่กำลังจะในช่วงของเดือนมิถุนายน ที่กำลังจะดูเรื่องว่าสุดท้ายแล้วคือไทยคมจะจบยังไงครับ
อ๋อโอเคคืออย่างนี้ไทยคมมันก็วิ่งกันคนละ track กับ GULF นะแต่บังเอิญมันก็ดูเหมือนว่าการที่ GULF เข้ามาจะเป็นผู้หุ้นใหญ่ของ InTouch เนี่ยจะเป็นนะครับ ก็ดูทำให้การเจรจากับภาครัฐของไทยคมหรือภาครัฐขยับตัว ในทางที่เร็วขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่มี GULF เข้ามามันจะเร็วอย่างนี้ไหมมันจะเกิดสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ไหมแต่ก็ถือว่า ได้ไทยคมก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมูล วงโคจรดาวเทียมนะครับที่ เปิดรับใบสมัครเปิดรับซองนะครับคือให้ผู้สนใจเนี่ยมารับใบสมัครไป นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเข้าใจว่าถ้าตามข่าวจะมีบริษัทที่ชื่อ Mu Space เนี่ยเข้ามารับซองไปแล้วนะครับเดี๋ยวไทยคมก็คงไปรับซอง ต่อไปนะครับก็อันนี้ต้องติดตามกันอย่างเข้มข้นเลยว่า ใครจะเข้าประมูลบ้างในแง่ของวงโคจรที่จะออกมาประมูลทั้ง4แพ็กเกจที่กำลังจะเกิดขึ้นในทางอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆผมว่าสำหรับผมเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องประมูลวงโคจร
ครับ
ก็คือเรื่องของที่ตัวคณะกรรมการอวกาศแห่งชาติเนี่ย มีการมอบหมายให้ทาง NT เนี่ยเป็นผู้รับมอบตัว สัมปทานดาวเทียมไทยคม4กับไทยคม6หลังที่จะหมดอายุสัญญาในเดือนกันยายนนี้นะครับจากกระทรวง DE นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าหลังจากที่ตรงนี้ผ่านคณะกรรมการอวกาศแห่งชาติแล้วไปที่คณะกรรมการ DE ไม่น่าจะไม่ต้องเข้าครม.นะเข้าใจว่า แล้วสมมติ DE เคาะลงมาเนี่ย ทาง NT นะครับ กับทางไทยคมแล้วก็ทาง DE เนี่ย จะเจรจากันจบในรูปแบบไหนนะครับซึ่งก็จะคาบเกี่ยวกันกับเรื่องของการประมูลตัววงโคจรดาวเทียมด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ผมมองว่าถ้ามองว่าเรื่องนี้คือเรื่องบวกไหมก็คือถือเป็นเรื่องบวกสำหรับไทยคมแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังนิดนึงก็คือไทยคมถ้าวันนี้ราคาหุ้นไทยคมมันอยู่ 3-4 บาทเนี่ย ผมว่าเราก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะในการซื้อแต่หุ้นมันขึ้นมาจาก 3-4 บาทขึ้นมาเป็น 11 บาท 12 บาทเนี่ย ก็ช่วยคิดกันนิดนึงนะครับว่าเรากำลังซื้ออะไรอยู่นะครับ หลังจากที่ ผ่านการประมูลผ่านการทำสัญญากับภาครัฐเนี่ยกระแสเงินสดของไทยคมเป็นเท่าไหร่ นะครับแล้วดึงกลับมาเป็น present value ได้เท่าไหร่นะผมว่าอันนี้เนี่ยอย่าซื้อหุ้นโดยที่ไม่มี โมเดลอยู่ในหัวนะครับโมเดลนี้อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับลองถามโบรกเกอร์ดูมันก็มีโบรกเกอร์ที่ มองว่าดีมากๆกับโบรกเกอร์ที่มองว่าไม่ดีเลยเราเป็นโบรกเกอร์ที่ถือว่ามองว่าไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่ถึงขนาดไม่ดีมากนะครับลองหาข้อมูลดูนะครับก่อนที่จะลงทุนในซื้อหุ้นนะครับประมาณนี้ครับ
โอเค ชัดเจนมากครับ พี่สุครับ มีคำถามมาครับ ทิ้งท้ายนิดนึงครับเมเจอร์ครับพี่ว่า เราซื้อตรงไหนดีครับ
เมเจอร์เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เขาก็เรามองว่า wave 3เนี่ยคือการทำลายโอกาส ในการฟื้นตัวของเขาอย่างเต็มที่ นะครับเพราะว่าอะไรพวก wave 3มันมาในช่วงของ ใน summer ของไม่ใช่ summer ของเรานะ summer ของอเมริกา ซึ่งหน้า summer ของอเมริกาเนี่ยมันจะเป็นหน้าหนังนะหนังกำลังจะเข้า
ดูหนังเลย
นะครับแล้วความที่โชคร้ายไปมากกว่านั้นก็คือ ที่อเมริกาเขาก็เริ่มเปิดเมืองกันแล้ว นะคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเพราะเขาฉีดวัคซีนไปได้เยอะ นะครับ จีนก็กลับมาเริ่มเปิดเมืองนะครับอาจจะมีปิดปิดเปิดเปิดบ้างแต่นั่นเป็นเฉพาะจุดแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย คือประเทศพวกที่ฉีดวัคซีนไปเยอะรวมถึงพวกยุโรปด้วยนะครับพอพวกนี้กลับมาเปิดเมืองเนี่ยแล้วเผอิญมันเปิดเมืองในช่วงซัมเมอร์ของเขาแล้วหนังกำลังเข้าเนี่ย ก็แล้วหนัง อย่างที่กำลังจะเข้าเดือนหน้าเยอะๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเรายังคุมไม่ได้เนี่ย ยอดยังติดเชื้อ 3,000 4,000 เนี่ย ฟาสเนี่ยจะมีคนออกไปดูเยอะไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
เด็กวัยรุ่นอาจจะออกไปดูนะแต่ก็ อันนี้ก็แต่คง แย่กว่าที่คาด ส่วนตัวนะครับส่วนตัวถ้าไปถามคุณวิชาคุณวิชาอาจจะบอกว่าน่าจะดี
ครับ
300-400 ล้านนะครับฟาสที่คุณวิชาคาดการไว้นะแต่ผมก็ question mark นะถ้ายอดยังติดเชื้อยังอยู่ 3-4 พันอย่างนี้เนี่ย ผมมองว่าน่า จะออกมาน่าผิดหวังนะครับแต่อย่างนี้ ไอ้นี่มันเป็นระยะสั้น นะครับมันเป็นสำหรับผมเนี่ยถ้าไปอ่าน paper Major ของกสิกรไทยเราเนี่ยเราใช้คำว่ามันเป็นแค่ค่าเสียโอกาสทางธุรกิจ นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าลองคิดดูถ้าเราฉีดวัคซีนได้เร็วเท่ากับต่างประเทศแล้วเรากลับมาเปิดประเทศเท่ากับต่างประเทศเนี่ยโอ้โหคนจะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านกันอย่างมโหฬารเพราะมันอั้นนะครับดังนั้นมันจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างเต็มที่ นะครับเหมือนที่เราเห็นในเศรษฐกิจในต่างๆประเทศ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นเมื่อไหร่เนี่ย โรงหนังก็จะเป็นบริการหนึ่งที่น่าจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ นะเพราะโรงหนังมันมีแค่2รายที่แข่งกันนะครับไม่มีการตัดราคากันอย่างรุนแรง นะครับแล้วก็หน้าหนังเนี่ยที่อั้นจากปีที่แล้วเนี่ย ก็จะ คือเหมือน supply กับ demand มันเข้ามาชนกันดังนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ outlook ของการเปิดเมืองเนี่ยโอ้โหมันดีมากเลยสำหรับเมเจอร์แต่คำถามคือ เราจะเปิดเมืองได้เมื่อไหร่แล้วเราจะเปิดเมืองช้ากว่าทั่วโลกขนาดไหนผมว่านั่นคือ question mark ที่สำคัญสรุปนะครับของเมเจอร์ยังไงเราก็ยังให้เป็นซื้อนะครับเพราะมองว่าราคาหุ้นตรงนี้ที่ประมาณ20 บาทเนี่ยบวกลบเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแพงอาจจะไม่ถูกมากก็เคยอยู่ประมาณ13 บาท20 บาทก็ถือว่าไม่ถูกแต่ก็ยังไม่ถือว่าแพงเพราะในอดีตตอนที่ช่วงหน้าหนังดีๆเนี่ยก็เคยอยู่เกือบ30นะครับก็ถามว่าจะซื้อเมื่อไหร่ผมคิดว่า timing นี้อาจจะเร็วเกินไป นะครับยกเว้นซื้อแล้วจะถือแบบถือยาวเลยนะครับแต่ผมคิดว่า เดือนหน้าหนังที่จะเข้าจะ disappoint นั่นคือแรงกดดันของไตรมาส 2นะครับแล้วถ้าไตรมาส2ขาดทุนต่อ
อืมครับ
นะครับคนที่ ผมว่าก็น่าจะมีการปรับ earning ลงต่อ นะครับคนอาจจะไม่คัด
นั่นแหละก็จะต้องซื้อละ
เหมือนกับไม่ปรับคำแนะนำนะแต่ราคาเป้าหมายและกำไรอาจจะโดนปรับลงผมว่านั่นก็ ไปซื้อตอนที่ งบมัน bottom น่าจะ safe กว่า
อืม
นะสำหรับคนเล่นสั้นนะแต่คนเล่นยาวๆมองว่าเปิดเมืองมาแน่โอ้โหเดี๋ยววัคซีนมาฉีดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ซื้อไปได้นะครับประมาณนี้ครับ
โอเคครับก็นั่นเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับถ้าใครจะเล่นเรื่องของวัคซีนเพย์นะหลายคนอาจจะไปดูในฝั่งของโรงแรมร้านอาหารห้างเยอะนะครับก็อย่าลืมเอาเมเจอร์ add เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับแล้วถ้าเรานับในแง่ของ cash burn นะครับพี่พิสุทธิ์ก็ต้องบอกว่าตัวเมเจอร์เนี่ย cash burn ของเขาน่าจะอยู่ประมาณสัก12-16 เดือนถูกไหมครับพี่
ใช่ครับตอนนี้เงินในบัญชีมีอยู่ประมาณสัก 1,600 ล้านนะครับ
อืม
อันนี้ไม่นับรวมพวก debt facility นะครับที่กู้มาเพิ่มได้อีกนะครับแต่ปีที่แล้วเขาก็ปรับตัวไปเรียบร้อยแล้วก็มีเงินกองอยู่ในบริษัทแล้ว 1,600 ล้าน cash burn ต่อเดือนเนี่ยบริษัทแจ้งเราว่าอยู่ประมาณสัก100 ล้านบาทต่อเดือน นั่นหมายความว่า
16 เดือน
ถ้าอีกเรายังเจอ 3,000 อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วคนไม่ออกไปดูหนังเนี่ยก็จะอยู่ได้อีกประมาณ16 เดือนซึ่งก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะครับ
หวังไว้เช่นเดียวกันครับไม่งั้นไปไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> ไม่งั้นพวกเราทุกคนนั่งอยู่ในห้อง16เดือนนี้ก็ไม่ไหวครับ
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับสวัสดีครับ